ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูเรื่องของอควาเรียมหอยสัง หรือว่าโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่สร้างมา 15 ปีแต่ไม่เสร็จใช้งบไปแค่ 1,400 ล้านบาทเล็กๆน้อยๆนะว่าเขาไม่ได้ของอะไรกันหรอกครับอย่างที่เขาเอามาเทงเอามาทับกันครับว่ากระบี่มีสุสานหอย 75 ล้านปี สงขลามีสุสานหอย 1,400 ล้านบาท <laughs> หลายคนถามแล้วอีเอากันพันพรือจะทำต่อหรือพอแค่นี้หรือจะไม่เนเช่นเปลี่ยนโฉมใหม่ไปทำอะไรต่อเลยหรืออีเอาผิดกับใครมั่งเพราะปล่อยไว้แบบนี้ได้ของอายคนขายหน้าใครไปใครมาเอ๊ะหอยไหลตั้งอยู่นานแล้วไม่เสร็จทีล่าสุดครับทางปปช.ภาค 9 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพภายในอาคารอควาเรียมแห่งนี้แล้วนะครับเพื่อให้เห็นกับตาว่าของจริงเป็นยังไงโทรมแค่ไหนเพราะว่าทางปปช.ภาค 9 กำลังตรวจสอบการทุจริตโครงการนี้อยู่นะครับและก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็รู้หอยสังตัวนี้ใครกินมั่งกินกันกี่คนเดี๋ยวไปดูสภาพภายในอควาเรียมหอยสังกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่นี่จะเห็นกันแต่อาคารด้านนอกเวลาขับรถผ่านไปทางสะพานตินมาดูข้างในกันบ้างครับว่าสภาพน่าดูชมแค่ไหนสมกับงบ 1,400 ล้านบาทไหม มาครับมาดูข้างในกันให้หายข้องใจกันไปเลย นี่ครับข้างในกระเบิดโอเคอยู่ครับข้างในไรนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วทำไมครับทำไมถึงปล่อยให้มันทิ้งร้างอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับห้องหับห้องต่างๆอะไรเนี่ยครับก็มีครับห้องประชุม โรงภาพยนตร์ นี่ครับเป็นห้องโถงข้างใน ไม่ได้ร้างนะครับสภาพนี้ก็คือเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วไปติดตรงไหนครับทำไมไปต่อไม่ได้ครับก็งงอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกันทีละห้องนะครับว่าเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง สร้างมา15 ปี 1,400 ล้าน โอ้โห เดี๋ยวไปดูครับแต่ละห้องแต่ละห้องที่ทางปปช.ภาค 9 เขาไปดูของจริงนะครับเพื่อ ประกอบการสอบสวนนะครับว่าของจริงเป็นยังไงครับนี่ครับมาในส่วนของ ห้องต่างๆนะครับห้อง น้ำตกจำลองก็มีครับส่วนแสดงปลาน้ำจืดครับนี่ครับอุปกรณ์ต่างๆอะไรนี่ก็ติดตั้งไว้แล้วนะครับ แม่สภาพนี่ไป 90% นะครับ แทงไงไปต่อไม่ได้ครับ ดูสิครับ นี่เป็นโครงสร้างภายในนะครับ ไอ้นี่เป็นส่วนของ ที่แสดงสัตว์น้ำนะครับน้ำก็ใส่อยู่แล้วนะครับในแก้วนะครับนี่อุโมงค์ปลาน้ำจืดครับอุโมงค์ปลาน้ำลึกนะครับนี่เป็นอุโมงค์ครับนี่ถ้าเสร็จนี่อย่างงามเลยครับตรงนี้นี่แม่เป็นไฮไลท์เลยครับเดินลอดอุโมงค์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีปลาว่ายอยู่ข้างบนครับโอ้ เสียดายครับเสียดายของจริงๆครับ นี่ถ้าเสร็จนะครับดูครับนี่อุโมงค์เลยก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทำไมถึงไปต่อไม่ได้ครับพอมาเห็นของจริงข้างในนี่มันได้ของจริงๆครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แม่อย่างเดียวครับอย่างเดียวครับมันสงสัยจริงๆครับ นี่ครับเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรเนี่ยครับก็มาติดตั้งอะไรอยู่แล้วครับ ส่วนแสดงปลาน้ำกร่อยก็มีครับน้ำก็ใส่ไว้แล้วครับนี่ครับนี่น้ำที่อยู่ในตู้นะครับน้ำก็ใส่ไว้แล้วเหลือแต่นำปลามาใส่แล้วทำไมปล่อยแบบนี้ครับทำไมไม่ไปต่อครับ สงสัยกันไหมครับ นี่เป็น ส่วนระเบียงนะครับที่มีกระจกสามารถมองออกไปดูวิวข้างหน้าได้ครับนี่เพดานครับอะไรแอร์อะไรต่างๆเนี่ยช่องแอร์ช่องอะไรก็ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวครับก็จะเสร็จแล้ว ดูครับนี่ตู้ปลาครับปปช.เข้าไปดูอย่างละเอียดเลยครับประกอบสำนวนการสอบสวนว่าแต่ละห้องแต่ละอะไรเนี่ยเป็นยังไงครับที่อุโมงค์นี่ครับน่าสนใจอุโมงค์เนี่ยครับ นี่ถ้าเดินลอดไปแล้วปลาอยู่ข้างบนดูสิ ของจริงถ้าเสร็จนี่มันสวยจริงๆครับ โอ้ ปล่อยไว้อย่างนี้เสียดายครับได้ของเลยครับ นี่ครับเป็นตู้ปลาครับที่จะเอาปลามาใส่โชว์ไว้นะครับนี่ปะการังอะไรก็จัดเตรียมไว้ได้หมดแล้วครับข้างในนี่ ข้างในนี่ไปเยอะเลยครับเกือบเสร็จแล้วครับเสียดายจริงๆครับโอ้โห 1,400 ล้านนี่ก็ ถูกปล่อยทิ้งไว้มันเสียดายครับนี่ ในบ่อในอะไรเนี่ยก็มีการตกแต่งสภาพอะไรให้สัตว์อยู่อะไรนี่ก็เกือบแล้วครับนี่โครงสร้างภายในหลังคาครับอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับว่าแต่ละห้องนี่เป็นยังไง ลองจินตนาการครับว่าถ้าเกิดว่าเสร็จสร้างเสร็จเนี่ยครับ แหมมันจะ อลังการแค่ไหนมันจะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนี่ลิฟต์อะไรนี่ก็มีครับ ทุกอย่างนี่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เกือบจะได้เที่ยวกันแล้วครับว่างั้นครับเด็กๆน้องๆหนูๆเกือบได้เที่ยวแล้วครับแต่ว่าเสียดายครับไม่ได้ไปครับแม่ถูกทิ้งไว้จนกลายมันจะเป็นบ้านผีสิงไปแล้วครับ นี่ถ้าไปคนเดียวนี่แม่มีวังเวงครับมีหลงเหรงครับมีวังเวงหลงเหรง ดีครับที่ไปกับคณะครับไม่เป็นไร แต่ถ้าไปคนเดียวนี่ครับอยู่ข้างในนี่กล้าไหมครับถามหน่อยถามใจเธอดูเอาไอ้คนที่มันกินงบมันอะไรนะครับมาขังไว้ในนี้ละขังคนเดียวครับไอ้คนที่มันทุจริตกินงบทำให้สร้างไม่เสร็จเนี่ยเอามาขังไว้ในอควาเรียมเลยครับแบบนี้ครับให้ดูนะว่าจะกล้าอยู่ไหมครับ นี่หอคอยครับหอคอยโอ้ดูนะครับจะเห็นวิวของทะเลสาบสงขลาเห็นวิวโอ้นั่นสะพานเกาะยอครับเวลาเราขับรถมานะครับก็จะเห็นนะครับว่าอควาเรียมตั้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่นั่นทะเลสาบสงขลาครับวิวดีมากเลยครับมองผ่านกระจกอะไรเนี่ย วิวดีเลยครับวิวดีนี่ถ้าเสร็จนี่ เป็นอีกสถานที่ที่เชิดหน้าชูตาของสงขลาเราเลยครับ ไม่เฉพาะมาดูปลาดูสัตว์น้ำนะครับมาดูวิวดูอะไรนี่ดูได้เลยครับเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับแล้วปล่อยไว้ทิ้งร้างไว้ทำไมล่ะครับพี่หลวงครับโอ้โห 1,400 ล้าน15 ปีไม่เสร็จ ให้ยาได้ของได้ของแล้วจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้จะทำยังไงต่อครับ นี่ติดตั้งกระจกครับดูโอ้ นี่ครับ กระจกที่มันร้าวครับแก้วที่มันร้าวยังไงก็คงต้องแตกครับ นี่บันได มีขี้นกขี้อะไร ตกเกลื่อนแล้วครับเพราะว่าทิ้งไว้นาน ไอ้นี่ก็อยู่ระหว่างการสร้างครับแต่ยังไม่เสร็จ สภาพนี่เสื่อมโทรมจริงๆไปตามกาลเวลาเลยครับนี่ถ้าเกิดว่าได้ใช้งานโอ้โหนี่ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะครับนี่ถ้าเกิดว่านี่ใช้งานมันไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับมันน่าจะดีกว่านี้แต่ว่านี่มันถูกทิ้งไว้มันก็เลยเป็นบ้านผีสิงแบบนี้แหละครับแต่จะเป็นอควาเรียมหอยสังกลับกลายเป็นบ้านผีสิงนี่ดูครับโอ้โหการออกแบบอะไรนี่ เป๊ะเลยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงนายพัฒนพงษ์จันเพชรพูลผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 พูดถึงการตรวจสอบการทุจริตอควาเรียมหอยสังตัวนี้กันครับ
วันนี้นะครับเป็นการตรวจติดตามนะครับ โครงการอควาเรียมหอยสังที่กำลังเป็นข่าว นะครับคือปปช.เนี่ย ตามที่ทราบครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างที่ปปช.ไต่สวนแล้วก็มีการแจ้งข้อหาผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว27ราย แล้วก็อยู่ระหว่างทำคำชี้แจงข้อหาซึ่งจะใช้เวลาประมาณ45วันก็น่าจะ สามารถสรุปสำนวนได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของที่มาวันนี้ครับก็มาดูว่าสถานที่จริงเนี่ย มันเป็นยังไง นะครับพาพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาดูว่า สภาพมันไหวไหมที่จะ ดำเนินการต่อไปนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูแล้วแหละครับว่า ในส่วนของคดีเนี่ย ทางปปช.ก็ดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดไป นะครับส่วนในเรื่องปรับปรุงพัฒนาหรือจะมาเปลี่ยนแปลง วัตถุประสงค์ของอควาเรียมเนี่ยจะให้ทำอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหาร ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่นี้ ไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับในส่วนของคดีก็จะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของที่ตรวจสอบวันนี้ดูที่เดินเดินดูทั่วๆนะครับก็จะเห็น ความไม่สมบูรณ์ นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราไต่สวนแหละ ว่ามันมีการตัดสเปคตัด รายการบางรายการซึ่งตัดไปตัดมาเลยเปิดไม่ได้ นะครับก็เลยมาดูให้เห็นนะครับแล้วก็มีทางเจ้าของสถานที่พามาดูด้วยนะครับ
อย่างสเปคที่มีการตัดแล้วก็มีปัญหาทำให้สถานที่นี้มีปัญหาเป็นตัวไหนบ้าง
คือในรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่ทราบครับว่า สเปคที่ตัดแต่รู้ว่ามี102รายการ
ครับ
ที่ถูกตัดไป แต่ว่ารายการใดบ้างเนี่ยไม่ทราบแต่สุดท้ายมันเปิดไม่ได้
เป็นส่วนสำคัญไหมครับที่ถูกตัด
ผมคิดว่าสำคัญนะครับเพราะว่ามันถ้ามันสมบูรณ์ เราน่าจะเปิดใช้งานได้นะครับ
ในส่วนการชี้มูลความผิด 27 คนเมื่อสักครู่พอจะระบุได้ไหมคะว่าเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้าง
คือหลักๆก็ผู้มีอำนาจอนุมัตินะครับ ก็คือระดับเลขา อาชีวะนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เอกชนนะครับ
ตรงนี้สถานที่นี้ยืนยันว่าสามารถที่จะปรับปรุงพื้นที่แล้วก็เปิดให้บริการได้
ครับผมมองว่ามันต้องแยกส่วนกันนะครับในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ยทางปปช.ก็ดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องแล้วก็เราก็จะมีการฟ้องร้องแล้วก็เรียกค่าเสียหายต่างๆนะครับแต่ในส่วนของการกิจกรรมที่จะมาปรับปรุงหรือพัฒนาพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะอย่างที่ทราบครับก็พื้นที่นี้ถูกปรับปรุงมาแล้วไม่ใช่ครั้งแรก จากเฟสแรกที่เขาทำ800กว่าล้านก็ถูกมีการใช้งบประมาณมาปรับปรุงเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นอีก2ครั้งนะครับ แต่ทั้ง2ครั้งก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบของปปช.ทั้งหมดนะครับว่ามันมีความบกพร่องตรงจุดไหนทำไมทำแล้วมันยังไม่สามารถเปิดได้
เมื่อสักครู่ที่ท่านได้พูดว่าในส่วนของการที่ปปช.ดำเนินการไปในเรื่องกฎหมายเอาผิดก็เอาผิดไป แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงนี่ก็สามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็ดำเนินการต่อได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เหมือน2ครั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับ2ครั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ก็ ของงบประมาณมาลงมาปรับปรุงมาพัฒนามันก็คนละส่วนกันนะครับ